ตัวเองนะคะ คือจริงๆแล้วไม่สบายหนักมากก่อนมา กลางคืนนี่คือไม่ได้นอนเลย แล้วก็พอตอนเช้าคิดว่ามาไม่ไหวแน่ๆ แต่สมัครไว้แล้วนะคะ ก็ กำลังคิดว่าคือเอายังไงกับตัวเองดีอย่างเงี้ย พอดีมันมีโอกาสคือ ไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ คนที่บ้านไม่อยู่เลยหนีมา <laughs> คือแอบออกมาโดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าไม่สบาย แล้วก็หนีมา คือกะว่าจะมาแบบ ซอฟต์ๆมาแบบอยู่แบบผ่อนคลาย มาแบบเอาความรู้มาแอบเอาความรู้สักหน่อย คือแต่มาแล้วมันแอบไม่ได้นะคะ <laughs> คือ เพิ่งเรียนจัดปรับกระดูกนี่มันเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ มีใครไม่เหนื่อยบ้างคะ ตอนที่อาจารย์บอกไปท่านี้ท่านี้หรือยังท่านั้นหรือยังท่านี้หรือยังแบบ คือแทบไม่ได้หายใจอย่าบอกว่าได้การทบทวนได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาพระอาจารย์ที่ทบทวนที่พวกเรานั่งนิ่งๆสงบสติ แล้วก็ทบทวนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนได้ทบทวนทุกรอบทุกรอบนะคะ แล้วก็ใน3วันเนี่ยได้อะไรเยอะมาก เยอะมากกว่าที่คิดว่าจะได้นะคะ ก็คือถามว่าตัวเองเป็นพยาบาลทำงานอยู่โรงพยาบาลศูนย์ คือเรียนหลักวิทยาศาสตร์มา แล้วมาเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ เรียนเภสัชแล้วต่อเวชอย่างเงี้ย คือพอได้รู้อะไรเยอะๆเยอะขึ้น ยิ่งรู้ว่าตัวเองความรู้ตัวเองมัน คือน้อยมาก คือน้อยนิดมากอย่างเงี้ยค่ะ คือมีอะไรที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะ ที่จะช่วยคนคนหนึ่งแม้แต่จะช่วยตัวเอง นอกจากนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณกับขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ให้อาจารย์สุเมธไป คือโดนไปทั้งหมด6เข็มนะคะ โดนศาสตร์แพทย์แผนจีนไปนะคะ อาจารย์ตู่เอายาหอมยาลมมาให้กดจุดให้นะคะ อาจารย์วัดมาช่วยดัดกระดูกให้ใหม่นะคะ จากวันแรกคือมา 20% นะคะ มาไม่เต็มคน วันที่2มาได้ประมาณ 70% ค่ะ กะมาไม่ทันแล้วค่ะ พระอาจารย์ขอกราบขออภัยที่มาสายนะคะ คือไม่ตื่นเลยค่ะ <laughs> คือโดนปรับกระดูกไปนะคะ แล้วก็พอวันสุดท้าย คือวันนี้นะคะ เต็ม 100% แล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมนะคะ แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ สวัสดีพี่เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นทุกท่านค่ะ จากเดิมสุเคยเป็นพยาบาลภูมิพลนะคะ แต่ไม่เคยได้ทำหน้าที่พยาบาล คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งเรียนมาก็บอกว่าเรียนมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานที่ทำไม่ได้เกี่ยวกับพยาบาลเลย ก็เหมือนมาทดแทนตัวเองด้วยการมาเรียนเวชกรรม การมาเรียนนวดจัดกระดูกครั้งนี้ที่จากอาจารย์ตู่นะคะ สุคิดว่าการที่เราจะเป็นเวชกรรมที่ดีนั้น เราจะต้องรักษาผู้คนได้ทุกองค์รวม นวดจัดกระดูกก็เป็นทางหนึ่งที่เราจะดูแลคนไข้คนป่วยหรือครอบครัวของเราได้ ก็ถึงได้มาเรียนนะคะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าวันนี้ จากเดิม memory ไว้ว่ายาก แล้วมาจากการที่อาจารย์ save ว่ามันง่ายมันง่าย ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ หน้าที่พยาบาลก็ไม่เคยทำนะคะ มาเรียนก็ มาเรียนเพื่อชดเชยตัวเอง แต่พอว่า save แปลกมากเลยค่ะอาจารย์มันง่ายมากจริงๆ ถึงแม้ว่าจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่สู่ก็คิดว่าเฮ้ยเราทำได้ดี แต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่า จะกลับไป ทำให้ดีขึ้น แล้วก็ ดูแลตัวเองครอบครัวแล้วก็ทุกท่านให้ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
นมัสการพระอาจารย์และพระคุณเจ้าค่ะ สำหรับ หนูนะคะก็ ตอนแรกจองไว้แล้วเปลี่ยนใจไม่ได้เรียน เพราะว่ามี ภารกิจบางอย่างทีนี้มีการยกเลิกกระทันหันก็เลยตัดสินใจขับรถมาเรียน วันที่2เลยนะคะ ส่วนตัวคิดว่าเป็นคนที่ไม่ชอบ นวด เพราะเป็นคนที่มันต้องออกแรงเยอะเรา ร่างกายเราไม่ปกติแล้วเราไม่สามารถปฏิเสธคนไข้ได้เพราะว่าเมื่อเขารู้ว่าเราเรียนแผนไทยเขาจะใช้เรานวดเสมอเลย เราแบบ
ดีค่ะ
ทำไมฉันต้องเจอแต่คนป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบปฏิเสธไม่ได้งั้นก็ จัดกระดูกแล้วกัน แต่ว่ามันก็เป็นความรู้ที่แบบงูงูปลาปลา ที่ได้บางท่าได้มาเล็กน้อยที่แบบพอมั่นใจทำได้อย่างเงี้ยค่ะ พอรู้ว่ามีคอร์สก็ ตั้งใจว่าจะมาสร้างความมั่นใจ เพิ่มขึ้นมาเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆกลับไปอีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะช่วยรักษาจน จะเป็นปกติเลย <laughs> เหมือนมารักษาตัวเองโดยเฉพาะเลยนะคะมันทำให้แบบ โอเคเราแบบพลังบวกในวิชาเนี้ยเยอะมากขึ้นขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พิเศษนิดนึงค่ะแล้วระหว่างเรียนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
ส่วนตัวเนี่ยจะมีครูบาอาจารย์ รามันก็คือบ่มต้อนะคะ แล้วก็จอดกระดูก แล้วก็พ่อแก่ ค่ะก็จะ ปะทะกันกับ ของพี่เขาคือเราขอของเราแล้วแต่ว่าพี่เขาไม่รู้ว่า เขามีพี่ มีครูของเขาคือยังไม่รับมายังไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการ ปะทะกันเกิดขึ้นตอนแรกคิดว่ามันก็คงเป็นเพราะร่างกายของตัวเองแต่ว่า ถ้าคนมีองค์เหมือนกันมาจับแล้วแบบมีอาการ ก็จะขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะจะรับรู้ ก็แบบหน้าตาไม่น่าจะแบบอยู่ทางไสยศาสตร์ขนาดนี้ <laughs> แต่แบบว่ามาเยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะแบบว่าเราตัวเล็กเราก็ต้องหาอย่างอื่นป้องกันตัวเองไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วมาเมื่อวานเป็นยังไงคะอาจารย์
<laughs> หาวจนสุดทางเลยค่ะ แล้วก็อ้วกลมทั้งวันจนแบบจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
ตอนที่นอนค่ะเป็นไงคะ
หลับแทบไม่รู้เรื่องเลยค่ะกะ
ไม่ตอนนอนห้องเราเนี่ยค่ะอาการที่อยู่ที่ห้อง
เจ็บแบบมีดเสียบนี่แบบสุดยอด <laughs> แต่แบบว่าไม่เคยเจอศาสตร์การนวดท้องแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มันเป็นอารมณ์แบบ จะร้องให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแบบ มันอึดอัดมากอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดเจ็บร้อนใช่ไหมคะ
โอ้ย เหมือนเอา เหล็กทิ่มแทงตลอดเวลา
ตอนที่เรานอนลักษณะการเหมือนมีคนเอาเหล็กมาทิ่มถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แล้วตอนอาจารย์กดลงไปอะรู้สึกยังไง
เหมือนดันเหล็กเข้าไป
<laughs> อ๋อดีมากค่ะเหมือนดันเหล็กเข้าไปใช่ไหมสุดไหมคะดันเหล็กเข้าไปสุดไหม
ดันเข้าไปแล้วก็ถอดตอนนั้นเลยค่ะ ก็แบบ ตัวงอถ้าตอนปกติจะแบบตัวงอเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหายไหมคะเมื่อวาน
มากเลยค่ะเบาขึ้น
ค่ะ
วันนี้ก็ยืด ท้องกางท้องได้เต็มที่เลยค่ะ
ได้ หายมาภาวะปกติแล้วใช่ไหม ก็อาจารย์อ้อมบอกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะว่าให้ทำไงคะ ถูกข้อออกทุกคนที่มีของให้ถอดออกแล้ววางแล้วขอครูบาอาจารย์ทั้งของเราและของเขานะคะ ไม่งั้นก็จะเจอเหตุการณ์เหมือนเมื่อวานแต่วันนี้เจอเคสหนักกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอีกเคสหนึ่งนะคะขอต่อเคสนี้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะเมื่อกี้อาจารย์อ้อมก็เกือบน็อกค่ะตาเหลือกขึ้นข้างบนแล้วถึงไม่งั้นอะห้องเนี้ย ระเบิดแน่อะนิมนต์เรียนเชิญเลยค่ะ แทบไม่รอดมา แนะนำตัวเลยค่ะลุกได้ยิ้มได้แล้วมา แมสออกได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร บอกชื่อก่อนค่ะ แล้วมีอาการเป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชนาธรชัยมาลา มาเป็นหมอนวดจากบ้านไผ่ค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้มีอาการเป็นไงคะ
เมื่อกี้รู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้
ค่ะ
วิงเวียนศีรษะ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เรานั่งอยู่ได้ไหม นั่งไม่ได้ต้องนอนใช่ไหมคะ
นั่งไม่ได้
แล้วพออาจารย์อ้อมกดท้องแล้วก็ปรับธาตุที่เราจะใช้วิธีการ อย่างหมอเนี่ยจะต้องฝึกกรรมฐานนะคะถึงจะแก้คนไข้ได้บางเคสถ้ามีฉุกเฉินนะเราจะแก้ยากก็คือ ตาที่3เราจะใช้นิ้วโป้งแล้วถ่ายพลังงานลงไปนะคะแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วเมื่อกี้เป็นไงคะองค์จะลงใช่ไหม ตาเหลือกขึ้นตกลงไปรับองค์อะไรมาคะ เผื่อไว้เป็นวิทยาทานเพื่อนไงคะ บางคนที่มาเรียนแผนไทยอ่ะคือเราเรียนวิทยาศาสตร์มาก่อนเราจะไม่เชื่อไงถ้าไม่ได้เจอสถานการณ์จริงเมื่อกี้จะเรียกทุกคนไปดูก็ไม่ได้ก็กลัวว่าเขาอยากแสดงมากกว่านี้แล้วเราจะเอาเขาไม่อยู่นะคะอ่ะ ไปรับครูจากที่ไหนนะคะ
เรียนนวดหลายที่ค่ะก็
เรียนนวดหลายที่ใช่ไหมคะ
ไปที่ไหนก็มีแต่ไหว้ครูค่ะก็ไม่ทราบเหมือนกัน
มีไหว้ครูหลายที่เราก็รับทุกที่ใช่ไหมคะอันนี้ก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะถ้าเราไหว้ครูแล้วเรารับขันขอให้รับแค่ขันเดียวนอกนั้นไหว้ครูได้แต่ห้ามรับขันเพราะว่าครูจะตีกันในลักษณะแบบนี้แล้วเขาก็จะมาลองของในที่นี้หมายถึงว่า แต่ละท่านก็อยากจะแสดงอภินิหารเนาะอันนี้ไว้เป็น case study นะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขันครูแล้วไป
รับขันโอเคแผนไทยไหมคะ มันก็จะมีขันห้าครูแบบสายขาเขาจะเป็นขันห้าแต่อีกสายหนึ่งเขาก็จะมีแบบขันของเขาที่บอกเอามาบูชาที่บ้านนะอันนั้นก็แล้วแต่จะแยกว่าจะเป็นขันเทพขันครูขันนู่นนี่นั่นบางคนสังเกตไหมคะเราไปบ้านหมอนวดอะขึ้นเต็มหิ้งเลยอย่างเงี้ยมันก็จะปะทะสายปะทะพลังงานแต่สิ่งสำคัญที่สุดกลับไปบ้านควรนั่งสมาธิกันทุกวันเขาขอวันละ5 นาทีก่อนนอนยืนเดินนั่งนอนตรงไหนก็ได้ดูแค่ลมหายใจค่ะบริกรรมอ่ะโอเคไหมคะจะช่วยป้องกันตัวเราแล้วก็จะปรับธาตุจะปรับจักระเหมือนที่อาจารย์หมอบอกเมื่อกี้ เราจะรู้สึกว่าระบบไหลเวียนเลือดเราก็จะดีขึ้นแล้วก็มีหลักวิทยาศาสตร์รองรับโอเคไหมคะขอบพระคุณมากค่ะท่านต่อไปนะคะ อยากคุยอะไรต่อไหมคะ
เคยครั้งหนึ่งเคยเปิดจักระทางโทรศัพท์ไม่รู้กับท่านอาจารย์ไหนไม่รู้กับท่านอาจารย์ไหนค่ะเปิดทางโทรศัพท์แล้วก็ จากจักระหนึ่งถึงจักระเจ็ดแล้วโล่งอันนี้คืออะไรคะ เปิดโดยใช้ พลังจิตแต่เป็นเสียงทางโทรศัพท์อะค่ะ
อ๋อเคยไปหาครูบาอาจารย์บางท่านโทรศัพท์แล้วเปิดธาตุจักระให้ใช้
ค่ะ ค่ะเปิดอย่างนี้แล้วก็โล่งเลย
พลังแล้วรู้สึกไงคะโล่งเลย
โล่งเลยจากหนักๆแล้วก็โล่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะ อ่า
อันนี้คือ
ก็ดีแล้วค่ะแล้วก็ไปฝึกสมาธิต่อนะคะพยายามคุมสิ่งที่เรา เป็นอยู่ให้ได้ถ้าคุมไม่ได้ก็จะทำให้คนรอบข้างจะรู้สึกกลัวเราเวลาเราไปที่ไหนโอเคไหมคะ
แต่ตอนนี้ขนลุกค่ะ
เออถ้าเราคุมเขาไม่ได้เขาก็จะคุมเราเราต้องคุมเขาเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ไง
ตอนนี้ขนลุกแล้วค่ะ
เราต้อง คะ
ตอนนี้ขนลุก
คนลุกนะเห็นไหม เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบ ถ้าขอเขามาหรือไหว้ครูถ้าเรามีแบบสวดพันยักษ์มันก็จะออกนะคะโอเคต่อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมเราอยู่ตรงกลางของสาย
ต่อไป <laughs> นั่งวงในได้ค่ะอยู่ตรงนั้นนั่งรับพลังงานข้างในข้ามสะพานได้เลยค่ะ นั่งตรงไหนเอาที่สะดวกเลยค่ะ เอา
กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมและพระอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ชื่อกนกพรแซ่เล็กค่ะ ปัจจุบันเรียนนวดแผนไทยรุ่นที่4คือจริงๆเห็นการจัดกระดูกมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่า เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการที่จะทำอะไรหลายๆท่าค่ะ ก็เลยจะยังไม่เคยใช้ในการนวดจริง ก็ การมาเรียนวันนี้ก็คือเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความทักษะในการใช้อะค่ะ ว่าต้องยังไงอะไรเงี้ยให้ถูกต้องอะค่ะ
เป็นคู่กรณีเมื่อวานใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆคือปกติไหว้ครูก็จะไหว้ตามพิธีไม่ได้รับแบบ คือขออนุญาตเรียนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลานวดจะเป็นคนที่ไหว้ ขอรักษาขอนวด อันเนี้ยทำปกติ แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องขออนุญาต แล้วเราไม่รู้คือมีคนเคยบอกว่ามีคนดูแลเรา แต่ว่าเราไม่คิดว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า คือแต่ก่อนอะเป็นคนชอบไม่ได้อยู่กับที่บ้าน แล้วชอบเดินทาง แล้วเป็นคนไม่พกวัตถุมงคล เพราะว่าใส่อะไรไม่ได้เลย ใส่เงินไม่ได้ ใส่ทองไม่ได้ ใส่อะไรไม่ได้เลย พระก็ไม่ได้ พ่อเลยให้ท้าวเวสสุวรรณมาค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ก็เลยจะมีก็จะเป็นลูกยักษ์อะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ รู้สึกว่าอยู่ช่วงระหว่างสายทางสายกลางมากเลย
โอเคค่ะใส่กลาง
เรียนแพทย์แผนไทยค่ะ รุ่น4ค่ะ แล้วก็มีโอกาสมาต่อยอด เป็นบุญมากเลยค่ะ ที่ได้เรียนคอร์สนี้ค่ะ พวกพี่เขาพูดมาหมดแล้วค่ะมีแค่นี้ละค่ะ
ค่ะ โอเคขอบพระคุณค่ะเยี่ยมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อารมณ์สั่นละ
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปและ อาจารย์ทุกๆท่านครับพี่ๆทุกๆคน ผมนายเฉลิมพลศรีทอง เรียนนวดไทยรุ่น4ครับ ตอนนี้ทำงานเป็นหมอนวดครับ
พี่เขาหมดแล้วบอกอีก
<laughs> 3 วันวันนี้ได้ความรู้ มากครับ และก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเรียนเชิญพี่ๆไปที่คลินิกได้อะไรเงี้ยนะคะไปช่วยออกบูธจิตอาสาได้นะคะคลินิกโอเคเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมพระภิกษุทุกรูป แล้วก็อาจารย์พี่เลี้ยงเพื่อนๆทุกท่านค่ะ รู้สึกนางชื่อพวรันโพสีค่ะ ตอนจะรู้ว่าจะได้เรียนกับพระอาจารย์รู้สึกตื่นเต้น ยังถามอาจารย์น้องว่าเฮ้ยนางจะได้เรียนจริงๆเหรออะไรประมาณเนี้ย แล้วพอได้มาเรียนแล้วก็รู้สึกมีความสุขสนุกค่ะอาจารย์ แล้วก็รู้สึกมั่นใจค่ะที่จะเอาวิชาความรู้ที่ได้เนี่ยไปช่วยคนอื่นนะคะ แค่นี้ค่ะอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านต่อไปค่ะ
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ถนอม พระอาจารย์ทุกรูป และก็อาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านวิทยากรทุกท่าน คือตัวเล็กเองเป็นศิษย์อาจารย์ตู่มานานค่ะ แล้วก็เป็นแพทย์แผนไทยด้านนวดนะคะ แต่ว่า อยู่สปามานานแล้วมีอาการบาดเจ็บเลยลาออก คือกระดูกคอ 5-6 เล็กเสื่อม กระดูกเอวเล็กเสื่อม คือน้องก็จะรู้ ก็กลัวก็บอกหมอหมอนางแบบเบาๆนะ แต่ที่ไหนได้คะ มันรู้สึกมันหายมันโล่งมาก
ก๊อบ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 เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือกลัวมาก คือไม่ให้ใครจับเลย เพราะว่ากระดูกคอเราเสื่อมเยอะ คือคอบ่าไหล่เล็กเนี่ย จะปวดตึงมาก แตะไม่ได้เลย ก็มี หมอกฤษช่วยด้วยอะค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่เคยมีอาการแบบสบายเบาอย่างนี้มานานมาก
ไม่รู้สึกสบายแบบนี้มาก่อน
ก็เป็นบุญมากๆ รู้สึกถึงรัศมีบุญของท่านพระอาจารย์นะคะ มาช่วย
อ๋อโอเค
ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สาธุค่ะเยี่ยมค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดี กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมนะคะ แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็ครูพี่เลี้ยง แล้วก็เพื่อนๆในห้องทุกๆท่านนะคะ ชื่อสุวพัฒน์ขันธวุฒิชื่อรุ้งค่ะ เป็นแพทย์แผนไทย มสธ แล้วก็เวชกรรมเภสัชกรรมใบประกอบโรคศิลป์ทุกใบนะคะ แต่ยังต้องเรียนรู้อีก การที่ได้มาเจอพระอาจารย์ รู้สึกความคาดหวังนะคะ ความคาดหวังก็คืออยากจะมารักษาตัวเองด้วย เพราะว่าปวดไหล่ ก็ผู้นวดก็จะเป็นคุณพี่อาจารย์รุ่งศักดิ์
พี่ประธาน
อาจารย์รุ่งศักดิ์ก็เพิ่งจะฝึกกันนะคะ แค่กดตรงนี้รู้สึกว่ามันเบามาก สิ่งที่ได้ใน ที่ได้มาเนี่ยก็ได้รู้จักเครือข่าย ได้รู้จัก ทุกๆคน แล้วก็อุปสรรคที่การมากว่าจะตัดสินใจมาได้เนี่ยก็มีอุปสรรคทดสอบเยอะมาก <laughs> จนในที่สุดก็ตัดสินใจมาค่ะ ก็ได้มาเจออะไรดีๆเยอะแยะมากมาย คงต้องติดตามค่ะ คงต้องติดตามพระอาจารย์แล้วก็ทุกๆท่าน มีความประทับใจแล้วก็ยินดีมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
โอเคขอบพระคุณมากค่ะโอเคท่านต่อไป
กราบนมัสการครูบาอาจารย์ครับกับ อาจารย์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม วิชัยคลังทองนะครับ จริงๆได้ยินชื่อเสียงพระอาจารย์มานานนะครับเพราะตอนนั้นชอบไปวัด ก็จะไปเจอโรงเรียนที่พระอาจารย์โรงพยาบาลเล็กๆที่พระอาจารย์สร้างไว้ลูกศิษย์ท่านนะฮะ ก็ไปเหมือนไปออกโรงทานนวดอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมปวดบั้นเอวนะฮะก็เจอท่าที่ฮิตๆกันเนี่ยท่าตะแคงจัดกระดูกเอวนะฮะแล้วก็ ท่าเปิดเขาเรียกอะไรกระดูกเชิงกรานปีกผีเสื้อนะฮะปีกผีเสื้อแล้วเขย่าปุ๊บแล้วก็ตอกเส้นหน่อย รู้สึกหายเลยฮะ
งูรัดเขียดหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเป็นท่าปีกผีเสื้อแล้วก็
ปีกผีเสื้อ
เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็กดขึ้น
อ๋อสอนแล้ว
เจอ แล้วก็ท่าดึงคอนะฮะก็คือเจอมาก่อน10 ปีที่แล้วนะฮะ
อ๋อโอเคโอเค
ก็รู้สึกหายเลยฮะอาการที่เราปวดบั้นเอวเจ็บบั้นเอวเวลานั่งนานๆนะฮะหายเลย ก็อยากไปเรียนอาจารย์ตั้งแต่ อาจารย์ได้ทำ ตำหนักจัดกระดูกที่เชียงใหม่นะแต่มันเรียนนานแล้วทำงานด้วยมันไปไม่ได้ก็ได้ซื้อ DVD มาดูนะฮะแต่ก็ไม่กล้าทำเพราะว่าบางท่า มันเราดู VDD อาจารย์ก็ไม่ได้พูดมากเพราะ DVD นั้นเป็นชุดย่อให้ลูกศิษย์ที่เรียนแล้วเนี่ยทบทวนความจำนะฮะก็ กับอีกองค์หนึ่งที่ศรัทธาเรื่องจัดกระดูกคือพระอาจารย์ชัยณรงค์นะพระอาจารย์ชัยณรงค์ รู้สึกว่าท่านมีท่าสอนในการจัดกระดูกตัวเองนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากครับ ก็ฝากทุกท่านนะฮะถ้ามีโอกาส ลองไปโหลดดูนะครับก็คือถ้าเราหาใครช่วยจัดกระดูกไม่ได้ <laughs> ก็จะมีท่าจัดกระดูกตัวเองนะแล้วก็ มันก็เลย ก็คืออยากเรียนว่าอาจารย์มานานนะฮะก็คงเป็นบุญจัดสรรนะฮะให้มีโอกาสได้มาอบรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ จากการที่มีโอกาสไปออกโรงทานนวดนะครับ ตามวัดวาอารามต่างๆ ก็เจอว่าผู้คนมีปัญหาเรื่องโครงสร้างเรื่องเส้นมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุ มันจะเห็นว่าคนบ้านเราเนี่ยอิริยาบถหรือการใช้ชีวิตเนี่ย มันมีความเครียดนะฮะความเครียดทำให้กล้ามเนื้อมันตึง แล้วก็อิริยาบถที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ค่อยมีการบริหารร่างกายที่ดีนะครับ ก็ฝากว่าการนวดเนี่ย ชาวบ้านคงไม่มีโอกาส มาให้ใครนวดบ่อยๆนะฮะงั้นสิ่งหนึ่งที่หมอนวดควรจะฝึกกันก็คือควรจะแนะนำการบริหารนิดหนึ่ง นะโดยเฉพาะเรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจ เรื่องของการผ่อนคลายทำสมาธิให้กล้ามเนื้อมันนิ่ม แล้วก็เรื่องการบริหารที่มันจะช่วยจัดกระดูกนะฮะแต่ผมเคยไปเข้ากิจกรรมอันนึงของโอโชนะครับ โอโช meditation ผมรู้สึกว่าโอเคนะฮะมันจะมี การ dancing การเขย่า กระดูกสันหลัง กุณฑลินี รู้สึกว่าโอเคนะฮะมันเหมือนเรา ได้เขย่าให้กระดูกมันจัดเรียงตัวเองนะฮะเต้นเต้นเต้นเขย่าเขย่า
โอรัมบ้ารัมบ้าค่ะ อ๋อ
ก็โอเคนะฮะก็ฝากทุกคนก็ลองไปเข้ากิจกรรมพวกนี้ดูว่า ปกติการ เหมือนที่เราเห็นนะการจัดกระดูกเนี่ยถ้าเมื่อไหร่กล้ามเนื้อเรายังตึงแข็งอยู่มันก็มีโอกาสที่จะบิดเบี้ยวกลับมาอีกถ้าเราใช้อิริยาบถไม่ถูกต้องนะฮะ ก็ฝากว่า แล้วก็ ศาสตร์นี้ มันมีประโยชน์นะครับแล้วเหมือนที่อาจารย์สอนล่าสุดวันนี้เรื่องของพลังผมก็สนใจเพราะว่า ผมศึกษาพวกเรกิพวกอะไร เรื่องของ Palm Healing เรื่องของพลัง ก็เลยศรัทธาเรื่องนี้เพราะว่า มันพลังมันจะแผ่ตรงปลายนิ้วนะฮะโดยเฉพาะ เขาบอกว่าโดยเฉพาะประมาณ3นิ้วนี้ นะฮะส่วน2นิ้วนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะฮะมันจะออกตรงปลายนิ้วมากเลยนะฮะงั้นแค่เรานิ้วไปแตะนะครับแล้วก็สร้างจินตนาการว่ามีพลังเข้าไปหมุนนะครับไอ้ตรงนี้ก็เลยพออาจารย์พูดของวันนี้ก็น่าสนใจนะฮะน่าสนใจก็ บอกอาจารย์เอ๊ะ นอกจากท่านอนเราไปทำท่ายืนท่าเต้นเองได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าโอเคทำได้อาจารย์ก็สาธิตให้ดูว่าเนี่ยจับแล้วเต้นเข้ากับโอโชพอดีเลยครับอาจารย์ ก็ครับก็จะ นำศาสตร์อาจารย์เอาไปสัญญานะฮะว่าจะเป็นโรงพยาบาลเล็กๆโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะที่จะ ตอบสนองบุญคุณอาจารย์ด้วยการสร้างความดีนะฮะมีโอกาสก็จะไปออกโรงทานนวดชาวบ้านเป็นระยะระยะนะครับเพื่อจะ เป็นการตอบแทนบุญคุณแล้วก็สืบสานปณิธานของครูบาอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านต่อไปพี่เลี้ยงเลยค่ะ
นะ
พูดเลยดังๆพี่เลี้ยงเลยหมอจรัญแต่พระอาจารย์เรียกหมอจรัส โอเค
สวัสดีครับ นมัสการพระอาจารย์ถนอมและคุณเจ้านะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนนะครับ ทุกคนเรียกผมอาจารย์ ผมไม่มีคุณสมบัติอย่างนั้นเลยครับ ขอออกตัวก่อนนะครับ ก็ผมแก่วัยวุฒิก็จริง ตอนนี้ 62 ปีหน้า 63 แล้ว แต่บางท่านก็อาจจะแก่คุณวุฒิ ผมขอสวัสดีด้วยครับ แต่ที่มาที่นี่ผมก็โอเค ถือว่ามารีเพย์บางท่าบางครั้งบางท่าของอาจารย์จับกระดูกเนี่ย ผมอาจจะลืมไปด้วย ผมก็มาเรียนร่วมศึกษาร่วมกับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ แต่ผมต้องขอขอบคุณ สถานที่นี้จัดอาหารเจให้ผมกับพระอาจารย์ทาน ผมขอบคุณมากนะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากเราเรียนไปเรียนไปแล้วหาก จะฝากข้อคิดความคิดสักนิดหน่อยนะครับ หากจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ต้องพูดคำพูดคำนี้ตัดออกไปคือ 1 เดือ 2 ท้อ 3 นาย 4 เครียด 5 เซ็ง 6 มันยาก 7 ขี้เกียจ 8 ไม่รู้ 9 ทำไม่ได้ ขอตัดคำพูดตรงนี้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับกราบสวัสดีกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็เหมือนกับพี่จรัญครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติเรียกผมอาจารย์นะครับขอบคุณครับ อันนี้ผมก็เป็นศิษย์ของพระอาจารย์นะครับรุ่นจัดกระดูกรุ่น10 ปีแล้วครับก็มีประสบการณ์ก็พอสมควรครับสิ่งที่จะฝากนะครับก่อนจะ เรียน ก่อนจะจัดกระดูกลูกค้านะครับ ถามว่า ซักประวัติก่อนนะครับว่ามีอาการอะไรมาหรือเปล่าเช็คทั้งหมด แล้วก็ผ่อนคลายอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าคลายกล้ามเนื้อให้เยอะที่สุดนะครับแล้วกระดูกนะครับปรับองศาให้ได้เราไม่ได้ใช้แรงเราใช้องศาปรับนะครับมันจะ save แรงหมอสิ่งที่สองนะครับถ้ากลับไปฝึกนะครับถ้าฝึกผิดท่าจะทำให้หมอเดี้ยงเองนะครับเจ็บเองไม่ได้เกี่ยวกับหมอไปโดนของโดนอะไรนะครับตัวหมอทำตัวหมอเอง แล้วก็สิ่งที่สองนะสิ่งที่สามนะครับ มั่นใจครับสิ่งที่ไหน ไม่มั่นใจก็อย่าทำกลับไปฝึกให้เยอะๆขึ้นนะครับเอาแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
กราบสวัสดี พระอาจารย์ถนอม ทีปังกโลนะครับ แล้วก็ พระคุณเจ้าทุกท่านนะครับ รู้สึก ดีใจมากครับที่ได้มา อบรมร่วมกับ นักศึกษาทุกๆท่านนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่าน วันนี้รู้สึก ภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ว่าพูดไม่เก่งนะครับ อะไรๆพระอาจารย์ก็พูดหมดแล้ว
พูดไปหมดแล้วใช่ไหม <laughs> ว่าแล้วเชียว
ขอบคุณมากนะครับ
copy and paste นะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะ หมอดำ หมอดำแล้วหมอรถ พี่พูดอะไรพี่พูดทั้งวัน
นั่งตรงกลาง
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านค่ะและสวัสดี ต้องเรียกปรมาจารย์ทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจได้รับเกียรติอย่างสูงสุดที่ได้มาเรียนร่วมรุ่นกับรุ่นปรมาจารย์รุ่นนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะหมอรถค่ะหมอรถ
สวัสดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะพูดไปหมดแล้ว
เอาพูดจริง
เอาแค่นี้จริงเหรอโอ้ยตายน้องพี่ เอาแค่นั้นอะ เอาไม่พูดจริงอะ
เอาหมอสรุป
สรุปโอ้โหพูดเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็ได้ไม่พูดสั้นแบบนั้นนะ
โอเค กราบนมัสการกราบขอโอกาสพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะแล้วก็ขอสวัสดีผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ อ้อมทำอะไรผิดไปทั้งเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีทั้งวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมก็ขอขมาทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะลูกศิษย์อาจจะพลั้งเผลอกันไปนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ตู่มากเลยที่ได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นวิทยากรช่วยในทีมของพระอาจารย์ถนอมนะคะก็สิ่งสำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าเราก็คุยกันมา3วันละเนาะ <coughs> ไอเลยรู้สึกบททดสอบจะมาเยอะมากเลยนะ บอกว่า เขาบอกว่า ได้เท่าที่รู้ รู้เท่าที่ทำ ลองท่องสิคะ ได้เท่าที่รู้ รู้เท่าที่ทำ จำไว้ดีๆนะคะ แล้วอีก3ข้อคืออะไรคะที่อาจารย์อ้อมให้ไป ลืมหมดยังคะ ใช่ หนึ่ง ไม่แน่ใจ อย่าทำ สอง ท่องพร้อมๆกันค่ะ สอง คนไข้ไม่ยอม อย่าทำ สาม ไม่รู้สาเหตุ อย่าทำ โอเคไหมคะ ถ้าหากมีอะไร
ของเข้าแล้ว
อย่าลงอีกนะ
อย่าเลื้อยนะ
ขอน้ำหน่อยครับ
โอเค